นายพลดูเลยสวัสดีครับ คลิปนี้ มีความสนใจเกี่ยวกับ โครงสร้างพื้นฐานถนน เส้นทางนครราชสีมานะครับ จะเห็นได้ว่า ในช่วงนี้หลายๆเส้นทางนะครับมีการปรับปรุง ปรับเปลี่ยน ขยายปิดถนน ในกรุงเทพก็ปิด เพื่อสร้างรถไฟฟ้าสายสีส้มแถวราชเทวีนะครับ ก็จะเห็นมีการเปลี่ยนแปลงซ่อมบำรุง ทำใหม่ หลายโครงการ เมกะโปรเจกต์เยอะนะครับ คาดว่า ปี 2575 นี่ เมืองไทยเราจะ ครบ วงจร เกี่ยวกับโครงสร้างพื้นฐานไม่ว่าถนนหนทาง รถไฟใต้ดินรถไฟฟ้า รถไฟ ความเร็วสูงนะครับก็จะคืบหน้าแล้วก็จะแล้วเสร็จโดยเฉพาะปี 2571 คาดว่าจะแล้วเสร็จหลายเส้นทางนะครับหลายโปรเจกต์หลายเฟสนะครับ ก็ฝากถึง ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องโดยเฉพาะกระทรวงคมนาคม นะครับ แล้วก็ เจ้าหน้าที่ท้องถิ่น ต่างจังหวัดทางบ้านผมนะครับก็ขอให้อบต.อบจ.นะครับเร่งรัด ตรวจสอบถนนหนทางที่ชำรุดแล้วก็ ที่ยังเป็นฝุ่น เป็นลูกรังนะครับ มีงบก็จะลืมเจียดจัดสรรไปให้ต่างจังหวัดด้วยนะครับ ครับคลิปนี้ก็มีความน่าสนใจเกี่ยวกับ ทางหลวงชนบทนะครับจังหวัดนครราชสีมา ก่อนที่จะเข้าไปรับชม รายละเอียดคลิปนี้ นายพลดูเลยฝากติดตามกดติดตามให้นายพลด้วยนะครับ วิ่งฉิวทางหลวงชนบท ปรับปรุง ผิวทางยกระดับถนนสายนม 3010 นครราชสีมา กว่า 4 กิโลเมตรเสร็จแล้วสัญจรสะดวกนะครับ ขอยินดีกับ ชาวโคราชด้วยนะครับผม กรมทางหลวงชนบท ปรับปรุงถนนสายนหนูมม้า 3010 จังหวัดนครราชสีมากว่า 4 กิโลเมตร ที่ชำรุดแล้วเสร็จ ใช้งบ 54.98 ล้านบาท ยกระดับเป็นผิวทางแอสฟัลต์คอนกรีต และคอนกรีตเสริมเหล็กในบางช่วง เพิ่มความสะดวกในการสัญจรเป็นทางลัดเชื่อม อำเภอพิมาย แล้วก็อำเภอชุมพวง จังหวัดนครราชสีมานะครับ นายมนตรีเดชาสุกุลสม อธิบดีกรมทางหลวงชนบท เปิดเผยว่ากรมทางหลวงชนบท ได้ปรับปรุงถนนทางหลวงชนบทสายนหนูมม้า3010 แยกทางหลวงหมายเลข 226 บ้านพิทักษากร อำเภอจักราช จังหวัดนครราชสีมา รวมระยะทาง 4.200 กิโลเมตร ใช้งบประมาณทั้งสิ้น 54.98 ล้านบาท ซึ่งเป็นการดำเนินโครงการตามนโยบาย ปรับปรุงถนนและยกระดับมาตรฐานขั้นทาง เพื่อเพิ่มศักยภาพการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานด้านคมนาคม ซึ่งปัจจุบันดำเนินการก่อสร้างถนนดังกล่าวแล้วเสร็จ และเปิดให้ประชาชนสัญจรแล้ว สามารถรองรับปริมาณจราจรได้ทั้งในปัจจุบันและอนาคตทำให้ประชาชนในพื้นที่สามารถใช้เส้นทางสัญจรไปมาได้อย่างสะดวกรวดเร็วปลอดภัย รวมถึงเป็นการสนับสนุนยุทธศาสตร์ด้านโลจิสติกส์เพื่อการเดินทางของประชาชน และใช้เป็นทางลัดเลี่ยงจากอำเภอจักราชและอำเภอเฉลิมพระเกียรติ ไปยังอำเภอพิมายและอำเภอชุมพวง จังหวัดนครราชสีมา ช่วยลดระยะเวลาในการเดินทางอีกด้วยสำหรับถนนทางหลวงชนบทหมายเลขนหนูมม้า3010 แยกทางหลวงหมายเลข 226 บ้านพิทักษากร อำเภอจักราช จังหวัดนครราชสีมา เป็นถนนที่เชื่อมระหว่างทางหลวงหมายเลข 226 กับทางหลวงหมายเลข 206 ผิวจราจรเดิม โดยทั่วไปเป็นผิวแอสฟัลต์คอนกรีต และบางช่วงเป็นถนนคอนกรีตเสริมเหล็ก ซึ่งแต่เดิมถนนดังกล่าว ในบางช่วงมีความชำรุดเสียหายเนื่องจากการใช้งานเป็นระยะเวลานาน และมีปริมาณจราจรเพิ่มขึ้น รถบรรทุกขนาดใหญ่วิ่งผ่านเป็นประจำ จึงมีความจำเป็นต้องขยายความกว้าง และปรับปรุงโครงสร้างทางให้มีความมั่นคงแข็งแรงมากขึ้น ตามมาตรฐานของทางหลวงชนบท โครงการก่อสร้างถนนทางหลวงชนบทสายนหนูมม้า3010 แยกทางหลวง 226 บ้านพิทักษากร อำเภอจักราช จังหวัดนครราชสีมา รวมระยะทาง 4.200 กิโลเมตร แบ่งการดำเนินงานออกเป็น 3 ช่วง คือช่วงที่ 1 ตั้งแต่บริเวณกิโลเมตรที่0+000 ถึงกิโลเมตรที่0+400 บริเวณเชื่อมต่อกับทางหลวงหมายเลข 226 ก่อสร้างผิวจราจรคอนกรีตเสริมเหล็ก ขนาด 4 ช่องจราจร ช่องจราจรละ 3.25 เมตร ไหล่ทางข้างละ 1.5 เมตร และเกาะกลางกว้าง 2 เมตร พร้อมระบบระบายน้ำสองข้างทาง กิโลเมตรที่ 0+400 ถึงกิโลเมตรที่ 2+000 ก่อสร้างผิวจราจรผิวแอสฟัลต์คอนกรีต ขนาด 2 ช่องจราจร กว้างช่องจราจรละ 3.25 เมตร ไหล่ทางข้างละ 2.5 เมตร ก็ถือว่ากว้างนะครับ กว้างขวาง สะดวกสบายนะครับ ช่วงที่ 2 นะครับ ตั้งแต่บริเวณกิโลเมตรที่ 5+000 ถึงกิโลเมตรที่ 5+800 ก่อสร้างผิวจราจรแอสฟัลต์คอนกรีต ขนาด 2 ช่องจราจร กว้างช่องละ 3.5 เมตร ไหล่ทางข้างละ 2.5 เมตร กิโลเมตรที่ 5+800 ถึงกิโลเมตรที่ 6+400 ปรับปรุงโครงสร้างถนนเดิม นะครับ โดยวิธี โครงสร้างถนนเดิมแหละ เอาดินเอาหินอะไรมาคลุกเคล้าแล้วก็เจาะ อะไรประมาณนี้นะครับผม เขาเขียนมาเป็นภาษาอังกฤษนะครับ แต่ความหมายก็คือเอาพื้นผิวของถนนเก่าแหละ มา ผสมมาอัดใหม่ให้ดีกว่าเดิม แล้วก็เจาะลึกลงไปมากกว่าเดิมนะครับ 3-5 เมตรประมาณนั้นนะครับ ปรับปรุงโครงสร้างถนนเดิมนะครับ พร้อมก่อสร้างผิวจราจรแอสฟัลต์คอนกรีตขนาด 2 ช่องจราจร กว้างช่องละ 3 เมตร ไหล่ทางข้างละ 1 เมตร ช่วงที่ 3 ตั้งแต่บริเวณกิโลเมตรที่ 7+100 ถึงกิโลเมตรที่ 7+900 ปรับปรุงโครงสร้างถนนเดิมนะครับ ก็ทำเหมือนเดิมแหละเอาพื้นผิวถนนเก่าเกรดออกนะครับ ก็มา บีบอัด ตีให้มัน ละเอียดแล้วก็บีบอัดใหม่นะครับผม พร้อมก่อสร้างผิวจราจรแอสฟัลต์คอนกรีตขนาด 2 ช่องจราจร กว้างช่องละ 3.5 เมตร ไหล่ทางข้างละ 2.5 เมตร พร้อมระบบระบายน้ำ และสิ่งอำนวยความปลอดภัย ก็คือ ไปปรับปรุงเส้นทางเก่านี่แหละ นะครับเขาก็จะเกรด ผิวจราจรเก่ามาแล้วก็มาคลุกให้มันละเอียด บีบอัดใหม่นะครับ เจาะขุดลึกไปกว่าเดิมนะครับ แล้วก็ ลาดยางมะตอยแอสฟัลต์หรือว่าบางช่วงก็เป็นคอนกรีตเสริมเหล็ก ก็ทำให้แข็งแรง ได้มาตรฐานนะครับมากขึ้น เนื่องจากการจราจรหนาแน่น มากขึ้นนะครับ ก็ยินดีด้วยกับ ชาวโคราชนะครับ โดยเฉพาะอำเภอพิมายอำเภอชุมพวงนะครับ ได้ใช้ถนนใหม่นะครับ สะดวกสบายปลอดภัย มากขึ้น สัญจรไปมา ได้ดีมากขึ้นนะครับผม ขอจบไปเพียงเท่านี้สำหรับคลิปนี้ หากท่านมีข้อมูลเพิ่มเติมติชม คอมเมนต์มาพูดคุยกับ Nai phon ดูเลยได้นะครับ ขอบคุณทุกการรับชม แล้วพบกันคลิปหน้า สวัสดีครับ